ค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่กำลังก่อสร้างใหม่ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดอยู่ขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ผ่านในชานชาลาที่กำลังก่อสร้างใหม่ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดอยู่ขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เป็นรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กรุงเทพปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์ ซึ่งเดี๋ยว สิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็จะเปิดสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีพนักงานนะครับ ไปประจำอยู่สถานีแล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวา แต่เปิดใช้งานจริงก็น่า สิบเอ็ด ธันวาครับ